ชีวิตนอนอยู่หั่น
อื มนี่เด้อพี่น้องนนทิยามาตามอาพรเลขคนขายถ่าน
นั่นล่ะ
เพิ่นให้84บ่เข้าโค้งสุดท้ายมาตามสองรอบอาไปดำนาบ่เห็นจักเที่ยมีแต่เลขที่เพิ่นลงนำกันเป็นเลขฝาโลงคนหลังบ้านตายนะคะ
เออบ่เห็น
เลขฝาโลง562มันออก26
อันผู้ใดกลับเอาตัดเอาก็ได้อยู่
อาถูกบ่
ได้อยู่
อื
ได้
ม
20 บาท
<laughs>
<laughs> ผู้นี้เพิ่นซื้อแต่ทะเบียนรถเพิ่น <laughs>
อืมเพิ่น ให้โชคเนาะ
เลาให้ปานว่ามันเลขมันตรงกันนั่นกับอันฝาโลงกับผู้ตายอยู่กรุงเทพหั้นนะ
จ้ะ
ที่ช่วงที่ของเพิ่นออก64นั่นแม่นบ่
อืม
ฝาโลงเพิ่นบ่ทันออก
แล้วอันโค้งสุดท้ายหนูมาอั่นตามเลขคนขายถ่าน เพิ่นให้บ่
เพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็บ่เขียนไว้จ้อยเดะ
อืม
เลาก็สิยาก
อาไปตามอยู่เพิ่นบ่อยู่
บ่มีคนอยู่เอ้าเอาเฟิด
หนูมาสองรอบก็บ่เห็น
ซุเที่ยตาอันมึงเขียนไว้เสาอัน อิหยังเสาเหล้าเดะบ่ตาบ่ได้เขียนรอบนี้เพิ่นว่าจั่งซี้บักเฟิดนั่นื
อ มสาวลาวก็บ่เขียนไว้
สิแม่นเลายากเลาบ่ได้เขียนเลาลืมเลยล่ะ
แล้วผู้ตายที่ว่าเพิ่นตายอายุ เอ้อบ่แม่น
78 ปีอายุเลาทันออกเดะ
ฝาโลงออกแล้ว
แม่น อืม
เพิ่นมาเข้าฝันว่าเพิ่นนอนอยู่หลังบ้านอานี่
บ่เข้าฝันเดี๋ยวสิเข้าฝันลูกเต้าเพิ่นหรือเปล่าบ่รู้ แต่ว่าคืนนั้นที่เพิ่นเผาอิหยังแล้วแล้วนั่น เพิ่นก็สิมาย่างอยู่หลังบ้านแล้วหมาสองตัวนี่แล่นไปหลังบ้านห่าวหอนว่าซั่น
อืม <chuckles>
มันหอนคักหอนแหน่เดะเลยว่าโอ๊ยตามาหยังน้อสิมาให้หวยก็มาบอกโลดเลยว่าจั่งซี้ก็เงียบไปเลยสองตัวก็เงียบไปเลย
อืม อืม บ่แม่นเพิ่นว่าอั่นฝาโลงออกแล้วเหลืออายุเด้อแล้วบ่
คือสิแม่นจั่งซั้นเนาะ
เนาะ
ลองซื้อเบิ่งเด้อ78 ปีเดะอายุเพิ่น
อู้อายุหลายแล้วตั่วนี่
อืม
อีก2 ปีก็ฮอด 80แล้ว
เลาก็ เฮ็ดแต่งาน แต่ว่าอั่นซุมอั่นทีมงานเกี่ยวข้าวเขาเจ้าก็มาเนาะหลาย
จ้า
ก็คนซุมที่ถมดินถมหยังของเพิ่นก็มาหลาย
จ้า
แต่ว่ารอบนี้เพิ่นสิมาง่ายบ่พ่อใหญ่เผาถ่านสิไปสัมภาษณ์เลาอยู่
อืม
บ่เห็นเลาเลยไปหาเลาดู๋เดะไปขายกับข้าวก่อนสิลงนานั่นเที่ยวไปเที่ยวไปบ่เห็นบักเฟิดว่าพ่อใหญ่บ่อยู่มันว่าจั่งซี้
อืม
คันแม่นอยู่คันแม่นนั่นเลาก็สิได้อยู่ล่ะแต่ว่าเราบ่เห็นเพิ่น
จ้า แต่ว่าคนที่ตายออกเลขฝาโลงนี่ครอบครัวเพิ่นคือสิถูกอยู่เนาะ
เขาเจ้าถูกหลายอยู่เดะ
อื
คนก็ซื้ออายุกับฝาโลงเพิ่นล่ะ
ม บัดนี้เหลือแต่อายุ
อืม
78 ปี
78แต่ว่าอั่น เลขอั่น เขาเจ้ามาซื้อลาวรอบมื้อใดว่า4224ก็ถูกอยู่ ว่าบักเขียเขาเจ้าเพิ่นแหมื
อ มบักเขือเพิ่น
อืมบักเขือเพิ่นแต่ว่า
โอ้แสดงว่าเลขลาวมันเข้าทั้งไทยทั้งลาว
อืม
เหลือแต่อายุ
แม่น เหลืออายุอย่างเดียว
อืม
ที่บ่ทันออกผู้เพิ่นตายนั่น ก็เลยว่าสิลองซื้ออายุนำบ่สิไปหาเบิ่งอยู่
สิตามอายุเพิ่น78ปี
78
อยู่ข้างโลง78เลยบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อแสดงว่าเพิ่น77เนาะเพิ่มให้ปีหนึ่งเป็น 78
เพิ่นเพิ่มสิแม่นเพิ่นเพิ่มให้ เลยว่าสิลองเบิ่งหาเบิ่งลอตเตอรี่จักใบ
โอ้เพิ่นมาหมาเห่าแล้วก็บ่มาอีกเลย
เงียบเลย
เพิ่นก็สิย้านหมู่อาย้านน่ะเนาะ
ซุเที่ยนี่แต่กี้บ่ทันมาอยู่บ้าน เลาก็มาย่างเลาะเบิ่งให้เดะ
โอ้มาเบิ่งให้ลูกให้หลาน
เลามาเบิ่งลางเที่ยเลาก็ร้องใส่มา มาแต่เหิงพรมาแต่เหิงมาเมื่อคืนนี้พ่อ
จ้ะ
เลาก็ เบิ่งแนมให้
เลาป่วยจั่งใดคือตายปุ๊บปั๊บเนาะ
เลาป่วยบ่โดนเดะลูกก็เอาไปหาหมอบ่โดนเดะบ่ถึงเดือนจ้อยล่ะเอ้าเลาป่วยนั่น
อืม อื ม
แป๊บเดียวก็เอ้า หวยเมฆส่งไปกสิณแป๊บเดียวว่าตายอยู่กสิณเอาศพมา
โอ้ตายอยู่พู้น
ประมาณเกือบ2 ทุ่มแล้วมั้งเพิ่น จุดประทัดต้มศพมาแต่กสิณ มื้อนั้นพากัน
คนบุญเนาะบ่ได้ทรมานโดน
เลาบ่ได้ทรมานมื้อนั้นอั่นมาอั่นเข้าห้องน้ำช่วงตี 1ตี 2เอ้าไฟหม้องอั่นกระท่อมที่เลาอยู่นี่คือเปิด คือแม่นลูกเพิ่นเปิดไว้ซุเที่ยคือบ่เปิด
จ้ะ
เอิ้นใส่ พ่อพ่อเจ้าเป็นหยัง ลูกเพิ่นก็นอนอยู่เรือนของเขาทางพี้เนาะของเพิ่นก็นอนอยู่นี่
จ้ะจ้ะ
เรามึงอย่าเข้ามาเราย้านเราติดโรคนำเพิ่นวัณโรคแหม
อ๋อเลาเป็นวัณโรคอื
วัณโรคเทิงปอดแหน่อิหยังแหน่ของเลาความดันแหน่นั่นล่ะ
ม อืม
เลาก็ว่าบ่ให้เข้ามาเลาสิติดนำกู
เลาสูบยาบ่
สูบอยู่เดะ
อืมสูบยา
สูบยา
อาพรเฮ็ดบ้านนี่ห้องน้ำอยู่ข้างนอกเลยบ่
ที่แรกว่าสิอ้อมใส่ห้องน้ำแม่นบ่บัดนี้
อื ม
ซุมช่าง
โอ้ยามเข้าห้องน้ำกลางคืนบ่ย้านบ่
มันชินแล้วแหมมันบ่ย้าน <laughs> แต่ว่าสิเฮ็ดอั่น
โอ๊ย โอ้ยยิ่งคนตายใหม่ๆนี่สิบ่เอิ้น
แต่ว่าว่าสิเฮ็ดในบ้านอีกอันหนึ่งเดะข้างหลัง
เอิ้นอากินเป็นหมู่เข้าห้องน้ำเนาะโอ้ย้าน
เพิ่นนั่นล่ะเอิ้นข้อย <laughs> เพิ่นย้านผีกว่าข้อย
แม่
<laughs> เพิ่นนี่เอิ้นบ่แม่นข้อยบ่ได้เอิ้น <laughs> เพิ่นย้านผี
ว้าย แทนที่ผู้หญิงสิย้านผีอาจินบัดย้าน
เพิ่นย้านผี
แนวใดนี่
เจ้าควักโลดดิ
เพิ่นตายได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเพิ่นมาเข้าฝันบ่
<laughs> เพิ่นย้านผีเพิ่นมีแต่ขาคุ้มโป่งเลย
ว้าย
มีแต่เอิ้นเฮาอย่างเดียว
อืมอือๆๆ
อันว่าไปงานเพิ่นไปรับข้อยแหน่เด้อโอ้ยมันคือผ่านป่าช้าบนพระหม้องเมมนี่ไปเลาก็บ่ค่อยอยากไปเดะทั้ง
อื ม เออ
ก็เลยว่าซั้นล่ะสิเอามอไซค์ไปเองก็ขี่มาเอง
ออกอายุเอ๊ยออกฝาโลงกับมะเขือเหลือแต่อายุ
เหลือแต่อายุเพิ่นเดะทันได้ออก
อืม ว่านแม่นเลาว่าเป็นคนย้านผีเลาคือไปหาปลากลางคืนอยู่ซั้น
ไปก็ซะไปมาแต่ว่าดึกๆนี่คือเลาบ่ไปยามแล้วเดะแล้วแต่มึงสิหลุดบ่หลุด กลับมานี่คือ
อืม
2-3 ทุ่มแค่นั้นนะอันดึกนี่คือบ่ไปแล้ว
อืม <chuckles> หนูเห็นหน้าตาจั่งซี้หนูว่าเลาสิบ่ย้านผี
เลาย้านผีเด้อ
โอ้
แต่ไปบ้านเพิ่นแท้ๆเลาก็ยังย้านเนาะ
อืม
บ้านเพิ่นก็ยังย้าน
ว่ามันย้านแต่ถิ่นเราถิ่นเจ้าของก็ย้าน
ถิ่นเพิ่นก็ย้าน
ไหว <chuckles>
ไปช่วงอั่น ไปอิหยังไปทำบุญให้ย่าน่ะว้าย พากันนอนอยู่ข้างล่างเนาะเลาย้านผีตั่วนี่ปลุกเรามาเบิ่งอันนี้เอาเบิ่งนี่พูด อีอั่นน้องแอนว่าเป็นอะไรพ่อ ที่มันเป็นเขาเจ้าเฮ็ดศาลไว้บ้านเขาเจ้ามันเป็นศาลสูงๆ
ค่ะ
เพิ่นก็นึกว่าเป็นผีเพิ่นว่ามันสะท้อนกับแสงไฟ <laughs> เพิ่นนี่ย้าน
อื มผีบ่มาเห็นตัวเป็นๆปานนั้นเนาะ
เลยว่าให้มาโลดขอเลขเลยว่าจั่งซี้
<laughs> อาพรบ่ย้านอาจินย้านผีเนาะ
เลาย้านผี
สรุปว่างวดนี้บ่ทันฝันแม่นบ่
บ่ทันฝันหยังเลย
ก็มีแต่สิตามเลขอายุพ่อใหญ่แม่นบ่
ว่าสิตามเลขอายุพ่อใหญ่อันนี้ล่ะ
อืม
แต่ว่ารอบอั่น
เลขฝาโลงออกแล้วเลขมะเขือออกแล้วเหลือแต่เลขอายุ78ปี
ลองตามเบิ่งแต่ว่าสิไปถามพ่อใหญ่ทานอยู่เลามาไป
ถามมาเด้อเลขคนขายถ่านคันเพิ่นมาจาก บุรีรัมย์เนาะ
มื้อวานก็ไปเดะมื้อวานก็บ่ทันปิดเรือนเงียบ
อืมเอาอา ดำนาแล้วจักมื้อใด
ฮ้อแต่เปิดร้านมื้อวานนี่
อ๋อเพิ่งขายของได้มื้อเดียว
เพิ่นให้กล้าก็ไปดำแม่นบ่บัดนี้เพิ่นก็บอกไปลกเอา ดำมาก็น้ำไหลลงมาโอ๊ยจักสิตายสิยังมันไว้หั้น
งัวเพ่นขายดกขายมาละ5 บาท
เขาเจ้าก็มาซื้ออยู่เดะบัดนี้เจ้าของก็ไปหาซื้อมาบัดนี้ซุมป้านี่ก็ให้ ป้าก็ให้20กว่ามัดแม่นบ่บัดนี้ ซุมยายติ๋วอยู่เทิงโนนพู้นเพิ่นก็ว่ามาลกเอาสิจัก10มัด
อืม
ก็ไปหาลกกานำเพิ่นอยู่มันได้เสียเวลาเรา
ดำไปดำมาแล้วแล้ว
แล้วแล้วก็จักสิยังบ่ยัง เรา
จักไรดำนาจักไร
เกือบ2ไร่พู้นเดะ
อืม ดำพอได้กิน
ดำบัดนี้ เห็นสิจ้างชั่วโมงเขาเราบ่มีกล้าให้เขาดำชั่วโมงบัดนี้มันเป็นจั่งซั้นเขาก็สิมานั่งท่าเราไปหากล้า
แม่นเสียเปรียบเพิ่น
ก็เลยอดทนเฮ็ดเอา
สรุปว่างวดนี้บ่ทันฝันเลขคนขายถ่านก็ยังบ่ทันมามีแต่เลขอายุคนตายนะคะงวดที่ผ่านมาเลขเข้า
รอก่อน
ฝาโลงฝาโลง562เลขออก26ล่างเหลือแต่อายุ78ปีนะคะบอกว่ารอก่อนเดี๋ยวจะไปตามเลขคนขายถ่านมาให้
เพิ่นมาหรือยังบ่รู้เดี๋ยว
จ้ะ
ห่ามื้อแลงนี่ขี่เข้าไปมอไซค์เข้าไป
จ้ะ
ขายกับข้าวนำถามเพิ่นนำมื้อวานไปปิดเรือนเงียบเนาะ
อืม
บักหลานเพิ่นก็สงสัยไปอยู่บ้าน
อืม
ญาติพี่น้องทางพู้นมั้ง
อืม
อยู่บ้านข้างใน ปิดเรือนเงียบรั้วก็กั้นไว้
อืม
เลยว่าแสดงว่าบ่ทันมาแหล้วซุเที่ยเพิ่นมาเพิ่นสิเปิดรั้วหน้าบ้านเพิ่นไว้
คันเพิ่นอยู่เพิ่นได้เลขเพิ่นก็เขียนใส่อั่นข้างเล้าไว้ให้เนาะ
เขียนไว้ คันเพิ่นได้เพิ่นก็
อันนี้เพิ่นบ่ได้อยู่เนาะไปบุรีรัมย์
บักเฟิดซุเที่ยพ่อใหญ่มึงก็เขียนไว้นี่ บ่ ตาบ่ได้อีตาบ่ได้เขียน
อืม
สิแม่นยากเลี้ยงลูกบ่ทันมา
จ้ะ
ก็สิขึ้นโรงขึ้นศาลนำบ่
จ้ะเดี๋ยวจั่งค่อยมาตามนำกันเด้อค่ะขอบคุณอาพรหลายๆที่แบ่งปันแนวทางนะคะ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ รอเบิ่งก่อน
เอาไปเสี่ยงแน่ละเลข78เพื่อฝันว่าคนเอาข้าวเอาของมาให้
ว่าสิเสี่ยงอยู่เดะ ว่าสิไปเสี่ยง
จั่งซื้อ
มื้อวันพระนั่นก็บ่ได้เสี่ยงเดะเมื่อยดำนาได้ล้าเลยบ่ได้เสี่ยงหยัง
เมื่อยเนาะดำนาเมื่อยๆคือนอนดีเนาะ
บ่รู้สึกแต่เทิงบัดนี้ก็เทิง
คนตายก็บ่ย้านเลยเนาะ
ไปช่วยงานมื้อเพิ่นสิเอาไปเผาแหมไปแต่นี่ตี 3ไปเฮ็ดกับข้าวช่วยเขา
อืม
หมู่อั่น น้าเพิ่นมาบอกลูกสาวเพิ่นมาบอก
หน้าไม่กิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง เบิ่งๆๆโอ้โหมะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย สุดยอดอีหลีดกคักแต่มันเอาอีหยังฉีดฮอร์โมนอีหยังนอน คนมือเย็น โอ้สุดยอดอีหลี
มันจนต้นมันจะบ่ยืนพื้นไหมจ๊ะ
มันยืนบ่ได้มันหนักลูกมันพากันนอนเลย
มันหนักลูกมัน
โอ้เต็มเลย
มันนอน
เพิ่นว่าเพิ่นเว้นมือรดน้ำเนาะรดน้ำเว้นมือ
ไปหมก ป๊าด
ดกคักดกเนี่ย
โอ้สะออน
ขาวอากลากอยู่บ่ทันสุกซื่อๆเด้นี่แป้ง
เพิ่นเก็บซุมื้อเพิ่นวะ
โอ้เพิ่นเก็บหน่วยสุกไปขาย
แม่นจ้ะ